ครับ ผู้มีปัญญา ทุกท่านโดยเฉพาะ เพื่อนๆพี่น้องธรรมกายทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาขอชี้แจง <laughs> หลายคนถามออกมาว่า ทักษิณกับธรรมกายมันเกี่ยวข้องกันอย่างไร และทำไมจึงกล่าวหาว่าธรรมกาย จึงเป็นอมิตภะอยู่ไรนี่เป็นประเด็นที่เรา จริงๆเราไม่อยากพูดแต่มันมีปัญหาหลายอย่าง ตอนนี้มีหลายคนพยายามจะมา ว่าธรรมกายคืนชีพหรือเปล่าประมาณนั้น ครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่า พุทธศาสนาฝ่ายฮะฝ่ายการเมืองฝ่ายสนับสนุนเพราะนั้นบางคนก็ พี่น้องหลายคนที่ออกมา อุบาสกอุบาสิกาบางคนก็ศรัทธาฉันปฏิบัติมายี่สิบปีสามสิบปีครับดีสาธุอนุโมทนา แต่วันนี้มันมันมันองค์รวมใหญ่เนี่ยมันมันพูดถึงการต่อสู้ <laughs> การต่อสู้ของเอ่อก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการต่อสู้ก็เราเหมือนว่า เทวดารบกันใครเดือดร้อน <laughs> มนุษย์เดือดร้อน อ่าก็เรียกว่าผู้นำอย่างเช่นกษัตริย์เดือดร้อนกษัตริย์รบกันสมัยก่อนใครเดือดร้อนก็ประชาชนเดือดร้อนตอนนี้การเมืองรบกัน ก็คือใครเดือดร้อนก็ประชาชนเดือดร้อนอยู่ดีเพราะนั้นเราเป็น ชาวพุทธโดยเฉพาะประชาชนเนี่ย เราก็ไม่รู้จะเชื่อใครแต่บางครั้งที่ปฏิบัติจิตมุ่งมั่นแล้วก็โอเคเราไม่เถียงถือว่าอนุโมทนาด้วยบางคนการนับถือเนี่ยเราจะนับถืออะไรถ้าเราจิตมุ่งมั่นศรัทธา การตรงนั้นก็ถือว่าคุณจะมุ่งประมาณไหนแค่นั้นเอง วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจมันจะมีการ สงสัยหลายๆคนเกี่ยวกับพระธรรมกายมันมาตลอด ช่วงนี้ยิ่งช่วงนี้ยิ่งทักษิณกลับมาเนี่ยบางคนก็เป็นดราม่าขึ้นมาทักษิณกลับมาธรรมกายกลับคืน ครับตรงนี้ความเข้าใจว่าธรรมกายเนี่ยในสาย พุทธศาสนาเนี่ยเขาเป็นสายก็ว่าเหมือนก็ โดยโดยจริงนะเช็คดีๆนะเช็คดีหรือไปถามธรรมจโยก็ได้หรือ ท่านคือมาในสายของ อมิตภะอยู่ไล เพราะฉะนั้นการทำอย่างเช่นโบสถ์หรืออะไรต่างท่านเหมือนโบสถ์ในพุทธศาสนาสายสายหินยานไหมท่านจะทำเหมือนนะจานดาวเทียมไปประมาณนั้น นั่นคือของอมิตภะอยู่ไลคือเรียกว่าเป็นองค์สถานปฏิบัติธรรมแบบองค์แบบอมิตภะอยู่ไล อมิตภะอยู่ไลหรือเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยท่านจะเน้น เขาเรียกว่าสถาน สปายะแบบแบบสวยแบบหรูเน้นแบบให้ทุกคนเข้าไปแล้วสบายใจแม้แต่ไปร้องเพลงไป นั่งสมาธิต่างๆก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นธรรมสปายะของ พระพระโพธิสัตว์สายอมิตภะอยู่ไล ซึ่งมันมีที่มีผลต่อนี้เพราะอะไร ที่มีผลต่อมามีเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเพราะอะไรเพราะ อมิตภยูไลนี้เป็นอาจารย์ของพระเจ้าตากอ้าวมาแล้ว ยุคนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่สิบเก้าตั้งแต่ก็ว่าตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยช่วงนี้เห็นไหมเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยขึ้นอ่ะนี่คือคือยุคของพระเจ้าตาก จะขึ้นมา เพื่อจะมาเพราะมันมีสามมหาราชครองความเป็นใหญ่นะสายนเรศวรสุโขทัยใช่ไหมอยุธยาสายจักรีคือทหารนะแต่ที่ผ่านมาตอนนี้มาในสายของพระเจ้าตากพระเจ้าตากก็คือใครก็คือมาในสายของ ที่แทนก็คือตอนนี้เพื่อไทย ก้าวไกลนะ ตรงเนี้ยมามาขึ้นมา พอขึ้นมาตรงนี้เองก็คือเมื่อ พระเจ้าตากมาก็ทักษิณจึงกลับมาใช่ไหมทักษิณก็คือเป็นลูกหลานพระเจ้าตากเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นนี่คือเรื่องของ ภาคโลกวิญญาณนะเราไม่ได้ท่านจะพูดเรื่องอะไรก็เรื่องของท่านแต่ตอนนี้แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเราเราลองนึกดูความเป็นจริงมันคืออะไรแล้วก็ลองพิจารณาดูว่าตอนนี้เขาเรียกว่าเพราะนั้นเราจึงบอกว่า ธรรมกายคือสายของ กรุงธน กรุงธนก็คือมีพระเจ้าตากพระเจ้าตากเป็นคนอุปถัมภ์หรือเป็นคนที่ คือมาในสายมิตรภะอยู่ไหลนะเป็นผู้อุปถัมภ์และทักษิณก็จะเป็นลูกหลานพระเจ้าตากในตรงเนี้ย จึงเกิดปัญหาขึ้นมากมาย
คนสับสน
ตอนนี้เองนะสับสนนะตอนนี้เริ่มสับสนในช่วงหลังโควิดมาเนี่ยพระเจ้าตากท่านได้บรรลุแล้ว อาจจะพูดเรื่องของรูปวิญญาณนะ ท่านไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วเพราะนั้นท่านไปในสายของจักรีไปสนับสนุนจักรีแล้วตอนนี้ไปสนับสนุนรอสิบไปสนับสนุนราชวงศ์จักรีเพราะนั้นราชวงศ์จักรีเป็นราชวงศ์ที่ มีบารมีเหนือบารมีฮะ เป็นบารมีท่วมทับปัตตภีนะนี่คือเข้ามาแล้วนะยุคนี้เห็นไหมท่านไปไปช่วยรอสิบเลยตอนนี้เพราะนั้นใครที่ ไม่เอาเจ้าใครที่เขาเรียกว่าเหมือนปฏิปักษ์ต่ออ่าเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเยอะแยะเพราะนั้นพระเจ้าตาก พระเจ้าตากกับพิชัยดาหักท่านเข้าสู่ราชสำนักเรียบร้อยแล้วไม่ใช่สายกรุงธนแล้วอยู่ในสายจักรีมาช่วยเพื่อให้ประเทศชาติไม่มีการขัดแย้งไม่มีการปฏิวัติไม่มีการทะเลาะมีการฆ่ากันมันเพราะนั้นคนที่ยังหลงทางอยู่ก็คือลูกหลานอย่างเช่นก้าวไกลสามกีบคณะราษฎรต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือภาพที่ให้เห็นว่าธรรมกายจะคืนชีพไหมจะคืนชีพไหมที่ท่านต้องดูดีๆท่านไปพิจารณาเพราะนั้นต้องไปถามเจ้าสำนักท่านสวัสดีครับ